ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาวิ่งด่านสุดท้ายให้นานที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าด่านสุดท้ายครับ ก็ที่ผ่านๆมายังไม่ได้ชนอะไรนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับ ด่านสุดท้ายใน episode ที่2นะครับ มาทดสอบฝีมือของผมนะครับว่า จุดไหนเนี่ยผมลืมจังหวะไปได้บ้างนะครับ เพราะ เล่นทำคะแนนนี่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ ส่วนการทำคะแนนโดย Peppermint นะครับ ก็ ผมก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีอานมานะครับ ผิดจังหวะไปนิดนึงครับ ผลจากการที่ไม่ได้เล่นไอ้ ด่านพวกนี้นานๆนะครับ มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างครับ เพราะบางทีเราลืมจังหวะนะครับ ชนอีกแล้วครับ ตรงเมื่อกี้อยากจะบอกว่ามันกระโดดยากนะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยเมื่อกี้ผมโดนนะครับ ชนตลอดนะครับ ตรงส่วนมาก แฮ่ตรงนี้ชนตลอดครับ ไม่ต้องห่วงครับผม สำหรับผมนะครับ ชนตลอดตรงเมื่อกี้ ไม่เคยผ่านเลยครับตรงเมื่อกี้ คือแบบรอดมาได้แบบไม่ชนนะครับ เจ็บเลยครับ เฮ้ย โอ้กระตุก โห เฮ้ยกระตุกเว้ย เฮ้ยครั้งแรกเว้ยที่รอดได้ แหมก็แสดงว่าเริ่มจำจังหวะได้นิดนึงเลยนะครับผม กระตุกอีกแล้วครับเมื่อกี้ เป็นไรชอบกระตุกวะ เมื่อกี้ล่วงหลุมไปนะครับ แต่ ถ้าทำคะแนนจริงๆนะผมก็เสียดายนะครับ ผมก็เลยไม่ใช้เพชรนะครับ มันเปลืองครับ โอเคครับ วนแล้วครับ แหม Special Force มาช่วยแล้วครับ แหมตายบ่อยเว้ย เพราะซอมบี้ยิ่งอัพนะครับ มัน ก็ยิ่งแบบคืนชีพได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องในการคืนชีพมันจะน้อยลงนะครับ เร็ว วางใจ วางใจ จะถึง2คนเลือดใหญ่ไหมเนี่ย <laughs> ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับไม่ได้นับ โอ้ยบรรทัดหมีครับ น่าจะถึงครับ พอลงไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ลงไปนี่ก็ถึงเลยครับ วิ่งต่ออีกหน่อยครับ โอเคครับตรงเมื่อกี้นะครับผมจำจังหวะได้แล้วนะครับ แรกๆผมก็จำได้แหละครับแต่ไม่ได้เล่นนานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ไม่ได้เชิงเล่นไม่ได้นานหรอกครับแต่ก็เล่นทุกวันแหละ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมจะเล่นแต่เก็บตังค์นะครับเก็บตังค์แล้วก็เอาไปอัพสมบัติอะไรอย่างงี้นะครับ คือไม่ค่อยได้เล่นทำคะแนนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยบางทีลืมๆอย่างเงี้ยครับ โอเคครับจบแล้วครับ อ๋อก็ ค่าประสบการณ์นี่เยอะพอตัวเลยนะครับ ก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้แหละครับ โอ้ย เหนื่อยมากครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ